คดีนี้ไปดูการตั้งด่านกับข้อพิรุธที่พิสูจน์แล้วทึ่งมาก
สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับพอไปถึงด่านตรวจฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขออนุญาตตรวจค้นครับ
คุณตำรวจเรียกรถคันนี้ตรวจตามปกตินะครับแต่ทางฝั่งคนขับเนี่ยไม่ค่อยปกติ
เอาน้อง มีอะไรป่ะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
อ่ะนั่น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 หนีหนีหลบหลบหลบไม่ยอมให้แตะตัวด้วยแสดงว่ามีอะไรในตัวแน่ๆค้นเลยพี่
มีพิรุธนะเนี่ย ลงมาลงมามา ออกมาเฮ้ย
อ่าอ่า
ออกมาออกมาหันหน้าไปนู่น
อ่านั่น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 
ไหนขอดูดิเฮ้ย
เป็นไงเจอไหมเจอไหม
โอ้มีรอยด้วย
โอ้นั่นไงเจอฟอยยาเสพติดแน่ๆเลยเฮ้ยค้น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 
โอ้โหนี่ไงเม็ดยานี่ไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวตายแล้วแกเป็นผู้หญิงมีหน้าล่ะไม่อยากให้ตำรวจแตะตัวพอตำรวจไปดึงอวัยวะให้นมลูกเข้าดึงแรงซะด้วยเจ็บเลยสิเนี่ย
เฮ้ย น้องน้องเป็นผู้หญิงเหรอ เออ
ไปดึงเขานึกว่าเม็ดยาเมื่อกี้เนี่ย
แล้วแล้วแล้วทำไมน้องไม่บอกพี่อ่ะพี่พี่พี่ขอขอโทษขอโทษ
ใช่ครับพี่ตำรวจงานนี้พูดได้คำเดียวเลยครับว่า
ผู้หญิงขอโทษทีขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษอยากจะขอโท
เฮ้ย
ษได้โปรดอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งก็แค่พลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจเลย
เขาเป็นทอมครับ คนนี้จะเหมือนผู้ชายที่สุดฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูไม่รู้ฮะนึกว่าเป็นผู้ชายครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นทอมครับเห็นฟอยล์อ้าวสงสัยนะฮะ ก็เลยล้วงล้วงไปอีกกระเป๋าหนึ่งไปเห็นเม็ดเม็ดฮะเม็ดเม็ดอันนี้ก็นึกว่ายาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบีบขึ้นมาไอ้ทอมคนนี้ฮะก็เลยร้องอุ้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ้า คุณเป็นผู้หญิงเหรอทอมคนนี้ก็บอกค่ะเอ้าทำไมไม่บอกพี่แต่แรกพี่จะเออจะได้ไม่ตรวจค้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ยาครับเป็นนมก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอโทษขอโพยครับว่าไม่รู้จริงๆฮะว่าเป็นผู้หญิงเขาเหมือนผู้ชายมากเลย
น้องเป็นผู้หญิงก็ควรบอกก่อน ให้เขารู้ด้วยวิธีนี้มันไม่ดีมั้ง
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องที่โดนไม่ใช่ยา